น้อมกราบ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง คำสอนของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ในเรื่อง แกเข้าข้างในได้เมื่อไหร่ แกสบายเมื่อนั้น ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องบุญกรรม ดวงชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ในการปรารภธรรมของหลวงปู่ดู่นั้น ท่านไม่ค่อยใช้ศัพท์แสงอะไร ท่านจะใช้ภาษาธรรมดาที่ฟังเข้าใจง่ายๆ แต่จะไปเข้าใจชั้นลึกอีกที ก็ต้องอาศัยจิตภาวนา อย่างเช่น ครั้งหนึ่ง ท่านสอนสตรีคนหนึ่งที่มาปฏิบัติธรรมกับท่านสม่ำเสมอ ซึ่งแน่นอน เธอไม่เคยศึกษาปริยัติ หรือว่ารู้ศัพท์แสงหรือคำบาลีใดๆทั้งนั้น หลวงปู่ดู่จึงเลือกใช้คำที่ชาวบ้านอย่างเธอจะสามารถเข้าใจได้ง่าย โดยท่านกล่าวสอนว่า แกจำไว้นะ แกเข้าข้างในได้เมื่อไหร่ แกสบายเมื่อนั้น นอกจากนั้น ท่านยังให้อุบายรวมใจให้เท่ากับเมล็ดข้าวโพด เมล็ดงา และปลายเข็มเป็นลำดับ เธอเล่าให้ฟังว่า กว่าเธอจะลึกซึ้งกับคำของหลวงปู่ที่กล่าวสอนข้างต้น ก็ล่วงมาจนหลวงปู่ละสังขารไปแล้ว เพราะกว่าเธอจะปฏิบัติภาวนา จนรู้จักชัดว่า การเข้าข้างในเป็นยังไง รวมทั้งก่อให้เกิดความสว่าง และความสุขอย่างไร และทำให้เธอมีเครื่องอยู่ภายใน ไว้เป็นเกราะป้องกันทุกข์ได้อย่างไรนั้น เธอต้องใช้ความภาคเพียรปฏิบัติสม่ำเสมอเรื่อยมานับสิบสิบปี แท้จริงแล้วหลวงปู่ดูสอนให้เธอรู้จักสร้างบ้านในใจ เพราะคนเราเมื่อมีบ้านก็ไม่ต้องเป็นคนอนาถา ไม่ต้องทุกข์ยาก ตากแดดจนตัวไม่เกรียม หรือต้องตากฝนจนตัวเปียกปอนเป็นไข้ หรือต้องเจอพิษภัยจากสัตว์นานาชนิด เธอเล่าไปพลางน้ำตาไหลออกมา เพราะระลึกถึงคุณของหลวงปู่ดู ที่เธอไม่อาจพรรณนาได้หมดสิ้น มาบัดนี้ เธอรู้ว่าเธอมีบ้านข้างในที่อบอุ่น และปลอดภัยแก่เธอมาระดับหนึ่งแล้ว แต่เธอยังจะต้องทำบ้านที่หลวงปู่ดูพาไปสร้างขึ้นนี้ ให้แข็งแรงมากขึ้น เพราะสิ่งที่เธอต้องเจอในอนาคต ไม่ว่าความเจ็บ ความตาย ความสูญเสียสิ่งที่รักที่พอใจ หรือการประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจ อาจหนักหนาเกินกว่าความแข็งแรงของบ้านหลังนี้จะรับมือไหวก็เป็นได้ บ้านแห่งพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ บ้านข้างในหรือที่เรียกว่าวิหารธรรม หรือเครื่องอยู่ภายใน ที่ต้องสร้างด้วยสติ สมาธิ และปัญญาของเราเอง แก้ที่ตรงไหนก่อน หากจะถามว่าคำสอนใดที่หลวงปู่ดูท่านสอนบ่อยครั้งที่สุด ก็เห็นจะเป็นคำสอนที่ว่า ให้หมั่นดูจิต รักษาจิต ซึ่งการจะให้ศิษย์ส่วนใหญ่ได้ตระหนักถึงคำสอนนี้อย่างถึงใจ ก็มักเป็นตอนที่จิตผ่านความบอบช้ำด้วยโลกธรรม หรือสิ่งที่กระทบต่างๆที่เข้ามาในชีวิตแล้วนั่นเอง เพราะหากเราไม่รักษาจิต เราก็ทุกข์เอง แถมยังจะเป็นเหตุให้คนรอบข้างเป็นทุกข์ ไม่สบายใจตามไปด้วย ปราศจากการเผชิญกับเรื่องทำให้ผิดศีล แล้วจะบอกว่าตนมีศีลนั้น บอกไม่ได้ฉันใด ปราศจากการเผชิญกับเรื่องชวนให้เศร้าหมอง ขุ่นมัว หรือเพลิดเพลิน แล้วจะบอกว่าตนเป็นผู้สามารถในการดูจิต รักษาจิต ก็ยังบอกไม่ได้ฉันนั้น หากปราศจากการดูจิต รักษาจิต คุณภาพจิตของเราย่อมเสื่อมโทรมลงไป เพราะเหตุคือความขี้โลภ ขี้โกรธ ขี้หลง ขี้สะสมหมักหมม ทับทวีคูณอยู่ในจิตใจ จนในที่สุดแล้ว หาความผ่องใสในจิตใจไม่ได้เลย โอวาทหลวงปู่ดูที่ว่าให้หมั่นดูจิต รักษาจิตนี้ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในยามก่อนมีสิ่งมากระทบ รวมทั้งขณะมีสิ่งมากระทบ และภายหลังที่มีสิ่งมากระทบผ่านไป แต่ได้ทิ้งบาดแผลหรือรอยบอบช้ำไว้กับใจเรา เพราะเจ้าตัวขี้โลภ ขี้โกรธ ขี้หลง ความลำพอง หลงตัวหลงตน และความเศร้าหมองขุ่นมัวนี้ มันเกิดได้ทุกขั้นตอน แม้กระทั่งนั่งอยู่เฉยๆ ไม่มีสิ่งภายนอกเข้ามากระทบ ธรรมารมณ์ หรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในใจเรา มันก็ยังมาชวนปรุงแต่งให้เกิดกิเลส เกิดความเศร้าหมองขุ่นมัวขึ้นมาจนได้ เรียกว่า ถ้าไม่หมั่นดูจิต รักษาจิตแล้ว อยู่เฉยๆ ก็มีปัญหา จะไปเกี่ยวข้องกับใครๆ ก็มีปัญหา สมดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน คิดพูดทำออกไปจากจิตนี้ จิตไม่ดี ก็พาให้คิด พูด ทำ ในสิ่งที่ไม่ดี คิด พูด ทำ ด้วยอำนาจแห่งกิเลส ในทางตรงกันข้าม หากจิตดีเสียอย่างเดียว ก็คิด พูด ทำ ในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ดังนั้น ในทางธรรม ก่อนที่จะไปคิดแก้ไขปัญหาภายนอก จึงควรแก้ไขจิตเจ้าของเสียก่อน เพื่อละหรือลดอคติที่เกิดจากความรัก ความชัง ความกลัว ความหลงให้ใจเรากลับมาสู่ภาวะปกติ สงบเย็นเป็นธรรมเสียก่อน เพื่อว่าความแก้ไขภายนอกจะเป็นไปตามธรรมความถูกต้องดีงามด้วยเช่นกัน ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ สำหรับลูกศิษย์ของหลวงปู่ดูหลวงตาม้าทุกคนนั้น หลวงตาม้าท่านได้แนะนำว่า ให้อธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู เพื่อให้หลวงปู่ดู ท่านได้ช่วยเหลือดูแลตัวของเรา และครอบครัวทั้งทางโลกและทางธรรม ซึ่งวิธีการนี้ก็ได้มีลูกศิษย์ของหลวงปู่ดูและหลวงตาม้า ได้ลองปฏิบัติกันหลายคนแล้ว ซึ่งต่างก็ยืนยันว่าได้ผลจริงๆ คือหลวงปู่ดูท่านจะช่วยให้เราได้พบทางออกหรือหนทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นทางตัน คิดหาหนทางแก้ไขปัญหานั้นเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก หรือหาทางออกของปัญหานั้นไม่ได้ เมื่อเราอธิษฐานฝากดวงของเราไว้กับหลวงปู่ดูแล้ว ในยามถึงเวลาที่คับขันนั้น หลวงปู่จะช่วยดลจิตดลใจให้เราได้พบหนทางในการแก้ไขปัญหาอย่างน่าอัศจรรย์ รวมถึงการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันด้วย ซึ่งหลวงปู่ดูท่านจะช่วยให้เกิดความคล่องตัวแก่เราในการดำเนินชีวิตประจำวัน แต่มีเงื่อนไขว่าให้เรานั้นอธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดูท่านทุกวัน ให้อธิษฐานทุกวันนะ อธิษฐานในตอนเช้าทุกวันก่อนออกจากบ้านไปทำภารกิจการงาน และตอนก่อนนอน การอธิษฐานนั้นให้ทำตามนี้ ให้เราตั้งจิตระลึกถึงหลวงปู่ดูพรหมปัญโย นึกถึงภาพหลวงปู่ดู แล้วให้กล่าวคำอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าให้เอ่ยชื่อและนามสกุล ขอยกให้หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย ได้โปรดช่วยดูแลข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ทั้งในทางโลก และในทางธรรม ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว จงมีความสุข ความสำเร็จ ความเจริญในทุกๆด้าน ขออย่าได้ขัดสนเงินทองใดๆเลย ขออย่าได้มีความทุกข์ยากและความอดอยากใดๆเลย ขอให้มีความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม และข้าพเจ้าขอฝากดวง ฝากชีวิตนี้ของข้าพเจ้า ไว้กับหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย ขอหลวงปู่ท่านได้โปรดเมตตาได้ช่วยอบรมสั่งสอน ให้คอยปกป้องคุ้มครอง ดูแลรักษา ได้ชี้นำทาง และประคับประคองชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ให้อยู่ในครรลองแห่งธรรม นับตั้งแต่บัดนี้ ไปจนกว่าข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าจะเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ